คืบหน้าคนละครึ่ง ไทยชนะ แล้วก็บัตรคนจน เรามาติดตามดูว่าแต่ละคนจะได้รับสิทธิ์อย่างไรบ้าง
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน รับเราชนะ 2,000 และได้อีกเดือนละ 200 6 เดือน โครงการเราชนะ รับ 2,000 บาท โครงการคนละครึ่ง 16 ล้านเสียงเดิม รับยืนยันสิทธิ์ 16 ล้านเสียงใหม่ ลงไปลงทะเบียน โครงการม.33 เรารักกัน รับ 2,000 บาท โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ รับไวเชอร์ มูลค่าสูงสุดถึง 7,000 โครงการกู้เงินคนละ 10,000 บาท ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ปลอดดอกเบี้ยและเงินต้น 6 เดือนแรก โครงการเที่ยวด้วยกันเฟส 3